สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดู เอ ดี กันต่อนะครับอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกม Mega Mon นะฮะสามารถรับชมคลิปอื่นผ่านในช่องได้เลยนะครับ นะโอเคนะครับ วันนี้เรา login ตรงเวลามาเพื่อน <laughs> อ่ะมาก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ ไอ้ Seven Day Login ผมยังไม่ได้รับใช่ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยว รับของส่งของก่อน เออยูเนียนครับ ถึงไหนแล้ววะเนี่ย มันยังไม่หกอีกใช่ไหม นานมากเลยนะ ผมว่าผมนานกับมันมาก ยังอยู่ที่เวลห้าอยู่เลย ทำไมถึงจะได้ เลเวลกิลไวๆวะเนี่ย ตอนนี้พลังก็ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับ ยังไม่หนึ่งล้านที นานมากนะครับ อ่า challenge เลยครับ ไอ้ฟูจิกิโซ ไอ้ฟูจิกิบานะนะฮะ โอเค ก็พอได้อยู่นะครับ เพชรเท่าไหร่ สองเพชร สองเพชรพอป่ะ ยี่สิบห้าเพชร ถามว่าเยอะไหม ก็ ก็ดีนะ ก็ไม่ได้น้อยมากนะครับ โอเค ไม่มีแล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มันมีของรางวัลด้วย นี่ไง เออ ได้ของนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็มีวอลเคเนียนอยู่นะ ผมว่ามีแล้ว รอบนี้ผมขอว่าบายวอลเคเนียนเลย ผมยังไม่ได้ลองใช้งานเลย ตอนนี้เพชรมีสองหมื่นนะฮะ ก็สุ่มกาชาได้อยู่แหละ ถ้าเกิดจะสุ่มนะ ลิมิตรูนก็ฟรีหนึ่งตานะครับ แต่ครั้งไปผมก็ไม่ได้กดอะไรนะ ผมไม่ได้กะจะลงอะไรขนาดนั้น reward นะฮะ รับพลังกายก่อน เดี๋ยวต้องใช้พลังกายนะเนี่ย ไม่งั้นมันจะเสียเปล่าไป อ่ะไป เมื่อวานเพิ่งจะรีวิวกิจกรรมไปปะ รับไปก่อน ซื้อพลังงาน ซื้อดิ รออะไร เต็ม เกินพิกัดละ เกินไปสิบหน่วย อารีนาเหรอ โหอยากสู้อารีนาจังเลยว่ะ ตอนนี้อันดับ ผมอยากสู้กับอันดับร้อยสามสิบ ไหวไหมนะ ไม่รู้จะไหวไหมลองก่อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูเนาะว่าจะไหวไหม อารีนาของเรา หัวสู้ไม่ได้แน่เลยวะ ก็ปล่อย auto ไปเลย ผมขี้เกียจเลือก skill เองอะ อย่าลืมเคลียร์ dungeon รางวัล รายวัน โอ้โห ไม่ต่างกันเลยนี่หว่า เขามีมากิน่าด้วยนะ ผมว่าเขาชนะ อุ้ยชนะเว้ย อันดับใหม่เว้ย เอาละเว้ย ขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อืม โอ้โห อันดับสูงกว่าผมนี่ขึ้นหลักล้านกันหมดเลยอะ อาย ไม่เป็นไร เราก็ใช้เพชรเคลียร์ไปเลย จบ โอ้ย รวมเซิร์ฟแล้วแม่งเถื่อนเกินนะครับ ดูดิ ดูพลังดิ แม่งโหดเกินอะ ใครจะไปสู้ได้วะ <laughs> อัพโปเกมอนนะฮะ อัพใครดี อัพเลคอซ่าก็ได้ อัพทักษะก็ได้ โอเค คืออัพมันเพื่อที่จะเอา quest ได้แหละ ไม่ได้หรอก รูทไป เออ แต่ธรรมดาก็รูทเอา เดี๋ยวจะรูทหาแต้มม่วงนะครับ โอเค แบบ nightmare loot ไม่ได้นะครับ มันไม่ให้กวาดล้างเนาะ สิบครั้งไปเลย นี่ผมก็ อาศัยหา rune จากนี้เอาแล้วกันนะ <laughs> มาดูจากด้านนี้แทน โอเค เจ๋ง หยับตัวไปเลยนะครับ ขออนุญาต อ่ะ โอเค ดีมากครับ dungeon เปิดมาห้าทีสิบนาทีแรกก็นี่แหละนะครับ เคลียร์ quest ก่อนเลย ที่เหลือค่อยไปลุยอิสระ ไป ได้สองตาสองตามาเลยนะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อย แต้ม รับไปดิ โอเค แล้วก็ รับของ ไอ้โทเทมครับ อันโนน ยังไม่ได้อัพเลยอันโนน เอาร้านค้าเปิดแล้วเว้ย ชิป มันก็ยังไม่ได้อัพ ชิปนี้เราไม่ได้ค่อย อุ้ย ได้สีทองครับ โอ้ย จอร์ด ได้สีทอง เดี๋ยวก่อนได้ที่ใครวะ นี่ไง เดี๋ยวใส่สีกาเลยแหละ นี่ไง มีแล้วหนึ่งตัว แทนที่เลย โอเค เดี๋ยวค่อยตีบวกนะ ยังไม่ว่างครับ ทันแล้วนี่ โอเค ก็จะมีอุปกรณ์ของพวก robot นะฮะ อุปกรณ์ของพวก robot อ่า ได้อยู่ ไม่มีอะไรต้องอัปเกรดนะฮะ โอเค ก็จะมีเหลือเมือง โอเค ตามจำนวนนะครับลูกพี่ อวยพร อืม แจม ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้พวก part โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ตรงนี้กิจกรรมใช้นี่นั่นก็ไม่มีอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเรื่อง Adventure Road Dispatch รับก่อน นี่กดไปเลย ไป นี่ อ่ะ โอเค เสร็จแล้วปุ๊บก็ ยิม challenge ยิมนี่ rolling ไปก่อนเลยนะครับ ไปดิ รออะไรครับ สู้สามตัวเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ข้ามไป เรียบร้อย ชนะเว้ย เราก็ยังมั่นใจในชัยชนะได้นะครับ อ่ะ หนึ่งหนึ่งครับ ไป ลุย หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งก็สู้ได้ ไม่ใช่ปัญหา ระดับซีการ์ดนะครับ อ่ะ ระดับท้ายครับ ก่อนที่เราจะ มาดิ รออะไรอ่ะ รออะไรครับท่าน จากห้าวชนะไหม โอเค เรียบร้อยนะครับ ผ่าน รับของไปก่อนดิ เออ โอเค ผ่านนะ โอ้โห เราเล่นข้างล่าง ต้องอยู่ตรงนี้ไง โรลลิ่งก่อน มาลองดูครับ ไป ลุย โหด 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 ไป ลุยกันต่อนะครับ สคริปต์เลย เรียบร้อย เรียกว่าผ่านฉลุย <laughs> ไปดิ รออะไรครับ รออะไรแล้วครับผม อุ้ย ก็ยังชนะอยู่ มา challenge ด่านท้าย ไปเลย มา โอ้ย ยังชนะอยู่นะ รอด นี่เขาเรียกว่ารอดนะฮะ ไปสอง นี่ไง โอ้ยยัง โอ้ สิทธิ์หมดนะฮะ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ต่อมานะครับ ก็จะมี Safari Zone ด้วยนะครับ Ordinary Advanced โอเค เล่นไปเรื่อย นี่ก่อนนะ นี่มัน End Game ได้นี่ หลังจากจบเกมจะถูกเคลียร์ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอ Battle ก่อน Skip Array อ่ะ อันนี้มันจะมาฟาร์มพวก พวกอัพชิปอัพอะไรนะครับ อันนี้ผมเคยรีวิวให้ดูไปแล้วนะ ในหัวข้อชิปครับ จริงมันเล่นไม่ยากครับได้แต้มอัปเกรดด้วยนะ แล้วก็จะเลือก buff ผมเลือก buff โจมตีแล้วกัน อ่ะไป มันมี สิบเจ็ด เว็บนะฮะ ต้องเล่นไปเรื่อย ก็เข้าไปเล่นซาฟารีแล้วกันนะครับ ไม่ได้ ไม่ค่อยได้เข้าเล่นให้ดูนะฮะ เคยแค่รีวิวเรื่องชิปไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้ามาเล่นแบบติดจาสนะ ผมว่าตัวละครผมก็น่าไปได้ไกลอยู่นะ โอเค อ่าเว้ยชนะเว้ย โอเค stage สาม challenge โลด มันยังแค่สีม่วงอยู่อะผมมองว่ามันไม่ได้ยาก ซาฟารีจ๋า ซาฟารี ไป ว้าว นี่ได้ชิปมาแล้วด้วยเห็นไหม ได้ทั้งชิปได้ทั้งชิ้นส่วนอัปเกรดเลยนะ สุดยอด อ่ะ น่าจะเจอบอสป่ะวะ โปเกมอนเซ็นเตอร์ รักษาหรือไม่รักษาครับ มา สู้เลย ใครอะ เอาใครมา อ๋อ สู้ปกติ ไม่ได้เพิ่มเลือดอะไรนะครับ ผมไม่ได้เลือดลด มันจะมี buff อย่างเงี้ยให้ตลอดอะ อ๋อ มีเลือดลดนิดนึง แต่ไม่ได้ลด ไม่ได้ลดมาก ลงไปดีครับ แช่แข็งไว้ดีน้อง โอเค ผ่านอยู่นะ ผ่านอยู่นะ ด่านที่ห้า เอาเปิดกล่องเลยครับ รออะไรอ่ะ ฟรี เย้ อุ้ยได้นิ้วด้วยนะครับ อุ้ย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  มา ถ้าจะเปิดซ้ำก็เสียอีกสามสิบเพชรนะ อือหือ เจอเสร็จครับ กลัวอะไรอ่ะ มันคือการปฏิวัตินะฮะ เอาใหม่ ของข้ามโปเกมอนก็ตัวดีๆทั้งนั้นเลยครับแม่งมีทั้งมาชาโดมีทั้งเซเลบีมีทั้งอะไรหลายๆอย่าง รอดไหม ผมว่ารอดอยู่นะ ไม่แพ้หรอก เออแพ้ยากอยู่ครับ มาถึงขนาดนี้แล้ว มา อุ้ยบอสโคโดล่านะครับ มาดิรออะไรอะ ผ่านครั้งแรกจะได้ชิปสีนะ ไปลุย หืม มาเกมเกม มาอีกแล้วหูได้ชิปอีกแล้วครับสุดยอด อ่ะก็มาถึงด้านสุดท้ายนะครับสิบเจ็ดเต็มทับสิบเจ็ดนะ ก็ถ้าจะชนะอุ้ยมีกล่องด้วยนะ ลุ้นสีม่วงได้ไหม จะได้เกมนะครับ ก็ไม่ได้ยากมากนะผมคิดว่าดูก่อน จะได้ของเยอะดีนะ เอารอรอรอ อ่ะจบแล้วนะครับแค่นี้เอง จบไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะฮะตรงนี้ อ่ะซาฟารีก็จะมี อืมจะมี reset ได้แล้วก็ตรงนี้ advance นะ อ่ะหมดแล้วไม่มีอะไรให้เล่นนะตรงนี้ นะ <laughs> ครับ limit rune ไม่ได้รับอ่ะเนี่ยโอ้ลืมรับเหรอ บ้าไปแล้ว ซื้อของร้านค้ากันนะครับ เอาไปอัปเกรดมอนเรากันดีกว่านะ มาลุยกัน ซื้อไปเลยครับสีม่วงก็ต้องใช้นะครับสีทองนี่ต้องใช้หนักเลย เดี๋ยวพอก็จัด ร่างกายมา support ได้อีกนะ สองหมื่นกว่า โซนซาฟารีได้สองพันกว่า อันนี้จะเป็นเก้าหมื่นกว่า นี่ซื้อได้ นี่ซื้อได้ คร่าวๆอ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องกระเป๋ากัน มีอะไรบ้างเนี่ยนี่ไงอันเนี้ยเนี้ยอันนี้อะไรไม่รู้ รูนพัน โจมตีติดคลินะครับเอานี้ดีกว่า ดิรออะไรอ่ะ อันนี้จะเปิดมาได้มาเกน่าเนาะ อีซีการ์ด สามสิบสามเหรอ ซีการ์ดหรือมาชาโดก็ได้สามสิบสามใช่ไหม อ่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เหลือเยอะปะ ต้องใช้สองตัวนะครับสองดาว มาชาโดอ่ะมาชาโดก็ต้องใช้สองตัวเหมือนกัน โอเคโวโซชาร์ดก็สามสิบสาม หกสิบยังไม่พอนะครับในการเรียกนะต้องรออีกสักครู่หนึ่งเลยนะครับผม อ่ะโอเค ร้านค้านี้ก็เรียบร้อยต่อมาดูกระเป๋ากันต่อ ก็มีตรงนี้กล่องอะไรไม่รู้ นี่กล่องนี้สามร้อยกว่า วู้ได้สีทองลืมเลยว่ะ แจมแจม อ่ะ ลีเชน เปิดไปเลย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ อัปเกรดโปเกมอนเรากันดีกว่านะพูดถึงนะ โอ้โหมาชาโดอยู่ไหนเนี่ย มิตรภาพอันแสนหวาน มิตรภาพอันสวยหรู โอเค นี่ไง กดไปดีรออะไรอ่ะเออสี่ร้อยกว่า กดไปดีครับ โอเค มาชาโด โอเค เหลืออะไรต้องอัพอีกอ่ะ ไอ้นี่เหรอ อุ้ยสี่แปดสิบห้านี่ มาชาโดอยู่ไหน โอ้โห เปิดก่อนเลยลูกพี่ เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ไปฟาร์มไอ้ตัวนี้จะดีกว่านะ ไปรีดได้เลยนั่นเนี่ย เนี่ยอะไรรีดไป ไปดิ เอา ลองดูลองดูมา มา อันนี้แปดสิบห้าแปดสิบห้าแปดสิบห้า เก้าสิบแปดสิบห้า แปดสิบห้า โอเค นี่ก็ฟาร์มต่อได้นะ โดนครับ ไล่กดไปดิรออะไรอะ มาไป กดไปเลย เก้าสิบ เลเวลไม่ถึงนะ นี่ได้อยู่นะครับ โอเค จัดระเบียบก่อน อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ อัปเกรด อัปเกรด โอเค ตัวนี้จะหมดแล้วมั้ง ศักยภาพ พวกชิปต่างๆ อันนี้เพิ่มพลังโจมตีบ้างเนี่ย S P S P S P S D E F ไง อ่ะ โอเค ก็จะมีเรื่อง Rune Stone นะครับ Insert all Rune Stone อู้ลิงเยอะด้วยดิ โอเค ดีมากครับ ลิงก์ไว้ก่อน ดี อ่ะ จริงมันอัปเกรดได้นะครับ ผมเห็นมีรูนทองอยู่ตัวนึง อืม นี่มัน enchant ด้วยการใช้พวกนี้เหรอ โอ้โห ขึ้นอย่างน้อยนะครับ ค่อยว่ากันดีกว่า ตรงนี้ ก็อัพชิปกันนะอืม โอเค มีอะไรให้ใส่วะเนี่ย เช็คก่อน ยังอัพได้ไม่เยอะ ของมันน้อย โอเค ก็มีเลเวลขึ้นมาแล้ว หนึ่งตัว เลเวลไม่ได้อัพเลยนะอืมอ่ะ น่าจะหมดแล้วแหละตรงนี้ พลังก็ เจ็ดห้าแปด นะครับ ก็เยอะอยู่นะ วันนี้เล่นหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เล่นหลายโหมดหลายระบบเลย อ่ะ อัพ อันนี้เราดันเลเวลไปแล้วนะครับ แปดสิบสาม ใช่ไหมล่ะ เลยไม่ได้อัพเลยนะครับ บางที นิดๆหน่อยๆนะ ก็กดกดอัพไป นี่ก็ยังไม่ได้อัพนะครับ โอเค น่าจะหมดแล้วแหละนะครับ ตรงนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว กวาดล้างนะ กวาดล้าง กวาดล้าง ลืมตัวว่ามี passive กวาดล้างกวาดล้างอยู่ไหนวะ จะอัพไอ้ตัวนั้นเพิ่มนะครับ ก็มาฟาร์มพวกนี้กัน โอ้โหเหลือสามร้อยกว่าเลยเหรอ ใช้เยอะมากอะ ว่ามันใช้เยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวไว้ก่อน โหแต่ละตัวนี่คือแบบว่า ใช้หลักพันนะครับผม ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวฟาร์มไอ้ตัวเนี้ย ใช้ลีดเอา ไล่รูดไปเรื่อย รูดไป ไป ค่อยไปครับ น่าจะได้คนละมั้ง โอเค เก้าสิบ ขาดตัวนี้อีกแล้วนะฮะฟาร์มต่อ อัปเกรดเลย อีกหนึ่ง step อ่ะ พลังกายก็จะหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ได้พลังมา บางส่วน เดี๋ยวก่อนนะ นี่ก็รีดได้นี่ เออ นี่ก็รีดได้ เอาเท่าที่รีดได้ อ่ะ บึ้ง โอเค คร่าวๆนะ นี่ก็ยกเขาไป อันนี้ขาด ยี่สิบสี่ ชิ้นเลยนะ ถามว่าใช้เยอะไหมก็ใช้เยอะอยู่นะ ยี่สิบสี่ เนี่ย โอเค กี่ชิ้นแล้วเนี่ย มา ลุย โอ้โห แค่ชิ้นเดียวหาเอ้ย เราก็กด คีนไม่จบด้วย อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ สะท้อนเรียบร้อย เอาไข่หนึ่งชิ้นวะโถเอ้ยเอาอีกแล้ว เสียเวลามาก เสียเวลาเวลา อ่ะไป อัปเกรดเป็นเก้าสิบ อ่ะคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีแล้วแหละที่เหลือก็เป็นการอัปเกรดล้วนๆเลย นะครับผม ตอนนี้ค่าพลังก็อยู่ที่เจ็ดแสนหกนะครับผม ก็ได้มาแสนหนึ่ง อ่ะใช้ทองไปแล้วห้าสิบล้าน รีฟันรับของคืนก่อนแล้วกันตรงนี้นะ อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ